แต่ช่วงท้ายคลิปครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมใครที่เกิดวันไหนอย่างไรครับติดตามช่วงท้ายคลิปด้วยครับเพราะว่าช่วงท้ายคลิปครับจะมีในเรื่องของการเสริมดวงนะครับไม่ว่าจะเป็นคนวันอะไรก็แล้วแต่ครับอาจารย์โจมีเคล็ดลับในการไหว้พระทำบุญสวดมนต์นะครับให้ตรงตามดวงนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับอาจารย์โจนะครับดูแล้วใช่เลยครับอาจารย์โจไลฟ์โค้ชดูแล้วใช่เลยครับซึ่งวันนี้ครับเราจะพยากรณ์ดวงของคนทั้ง8วันนะครับใครดวงจะดีใครดวงจะร้ายนะครับติดตามได้ที่คลิปนี้เลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับอย่าลืมนะฮะใครที่กดแชร์ใครที่กดไลค์อาจารย์โจขอแช่งให้ร่ำให้รวยให้มีความสุขนะจ๊ะ นะครับใครแชร์ก็ขอให้ร่ำให้รวยนะครับสามารถรับชมคลิปดีๆได้นะครับทางอาจารย์โจ Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ติดตามทางแฟนเพจนะครับอย่าลืมกดแชร์นะครับแล้วก็ไปติดตามทาง YouTube ด้วยนะครับฝากแล้วนะครับฝากด้วยนะฮะเอาละฮะดวงของท่านในเดือนมิถุนายนนะครับเราจะพยากรณ์กันตั้งแต่วันที่1นะครับจนถึงวันที่15มิถุนายน2564ครับดวงของคนวันอะไรจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับเหมือนเดิมครับเราใช้ไพ่พระราหูนะครับในการทำนายทายทักครับเพื่อให้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตครับดวงของท่านจะดีจะร้ายยังไงครับไปรับชมกันเลยครับไปกันเลยเราจะเริ่มต้นพยากรณ์คนวันอาทิตย์ก่อนนะครับแต่ช่วงท้ายคลิปครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมใครที่เกิดวันไหนอย่างไรครับติดตามช่วงท้ายคลิปด้วยครับเพราะว่าช่วงท้ายคลิปครับจะมีในเรื่องของการเสริมดวงนะครับไม่ว่าจะเป็นคนวันอะไรก็แล้วแต่ครับอาจารย์โจมีเคล็ดลับในการไหว้พระทำบุญสวดมนต์นะครับให้ตรงตามดวงนะครับอย่าลืมนะครับช่วงท้ายนะฮะไล่เรียงกันไปตั้งแต่คนวันอาทิตย์เลยนะครับแต่ตอนนี้ครับเราต้องพยากรณ์ดวงกันแล้วนะครับเริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์ครับการงานประสบผลแห่งความสำเร็จเกิดความดีดีเลยงานดีนะครับทำอะไรก็สำเร็จราบรื่นนะครับงานประจำหายห่วงครับแล้วก็มีเกณฑ์ของการเดินทางนะครับถือว่างานของคนวันอาทิตย์เนี่ยได้รับข่าวดีครับส่วนเรื่องการเงินครับการเงินนะฮะก็อยู่ในองค์เกณฑ์ดีครับมีความสุขมีเงินใช้ครับมีโชคด้วยนะครับคนวันอาทิตย์ครับส่วนเรื่องของความรักครับไม่ดีเลยฮะคนโสดไม่ดีคนมีคู่ระวังจะมีปากเสียงกันนะฮะทะเลาะเบาะแว้งเกิดเรื่องราวใหญ่โตคนมีคู่ความรักไม่ดีระวังจะมีปัญหานะครับส่วนเรื่องของสุขภาพครับสุขภาพแข็งแรงครับแล้วก็ไม่น่ากังวลอะไรครับเรื่องโชคลาภภาพรวมครับคนวันอาทิตย์ดวงโชคลาภไม่ได้โดดเด่นมันจะไปเด่นในเรื่องงานเรื่องเงินนะครับโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจการค้าการขายนะครับอยู่ในองค์เกณฑ์ที่ดีครับเลขนำโชคของคนที่เกิดวันอาทิตย์ครับได้แก่เลข4เลข3เลข2ครับและนี่คือดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์ครับถือว่าดวงดีใช้ได้เลยทีเดียวครับ ไปกันต่อนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับคนวันจันทร์ฟังกันให้ดีเลยนะครับการงานครับจะได้รับการเมตตาอุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับการงานจะประสบผลแห่งความสำเร็จเกิดความมั่งคั่งยั่งยืนนะครับผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนครับเรื่องการเงินก็ยังอยู่ในองค์เกณฑ์ที่ดีครับมีความสุขในเรื่องของรายรับรายจ่ายครับมีความสุขในการใช้เงินนะครับไม่น่ากังวลอะไรในช่วงนี้นะครับส่วนเรื่องความรักครับคนโสดมีข่าวดีจะได้แต่งงานนะครับคนมีคู่ก็จะมีข่าวดีครับได้ซื้อบ้านร่วมกันนะครับถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับส่วนเรื่องของสุขภาพครับต้องระมัดระวังนิดนึงครับคนวันจันทร์ระวังอุบัติเหตุระวังสุขภาพต้องดูแลตัวเองให้ดีครับเรื่องของโชคลาภภาพรวมครับจะมาจากเลขทะเบียนรถนะครับคนวันจันทร์มีโอกาสมีโชคจากการเดินทางมีโอกาสมีโชคจากเลขทะเบียนรถนะครับเลขนำโชคของคนที่เกิดวันจันทร์ครับได้แก่เลข2เลข7และก็เลข8นะครับขอให้คนวันจันทร์ดวงดีโชคดีดูแลเรื่องสุขภาพด้วยนะครับต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับเป็นคนที่เกิดวันอังคารนะครับเรื่องงานโดดเด่นมีความสุขสมบูรณ์ดีทำอะไรก็ราบรื่นนะครับได้รับการสนับสนุนการค้าการขายดีนะครับคนที่ทำธุรกิจออนไลน์ข่าวดีจริงๆครับเรื่องการเงินครับอาจจะมีปัญหาหน่อยครับถึงแม้งานจะดีแต่รายจ่ายเพียบเหลือเกินครับมีความปวดหัวน่ากังวลครับเรื่องความรักครับคนมีคู่จะมีข่าวดีในเรื่องของการมีบุตรนะครับคนโสดนะครับจะมีความรักที่ดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นจะได้สมหวังกันนั่นเองครับส่วนเรื่องของสุขภาพครับไม่น่ากังวลครับใครที่เจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายก็จะหายวันหายดีครับภาพรวมครับถือว่าคนวันอังคารในช่วงนี้ดวงดีลงตัว happy และเป็นดวงที่มีโอกาสจะมีโชคด้วยนะครับเลขนำโชคของคนที่เกิดวันอังคารนะครับได้แก่เลข2เลข6เลข9ครับ269คือเลขนำโชคของคนที่เกิดวันอังคารครับขอให้วันอังคารโชคดีดวงดีร่ำรวยครับไปกันต่อนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันครับเรื่องงานครับโอ้โหคนวันพุธกลางวันงานมีอุปสรรคมีปัญหาเกิดความเครียดทะเลาะเบาะแว้งช่วงนี้ชาววันพุธกลางวันการงานต้องอดทนครับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายปากเปียกปากแฉะทะเลาะกับลูกค้านะครับเรื่องการเงินได้คำว่าวิบัติครับการเงินไม่ค่อยดีครับมีปัญหาติดติดขัดขัดสุขภาพร่างกายปวดหัวเป็นเกล้าครับนะรายจ่ายเยอะครับความรักดีครับคนมีคู่ happy มีความสุขคนโสดจะได้ลงเอยกันในวันนี้ครับเรื่องของโชคลาภนะครับมาจากทะเบียนรถนะครับมาจากการเดินทางนะครับเลขนำโชคคือเลข294ครับสุขภาพครับระวังช่องปากระวังช่องท้องนะครับระวังความเครียดนะครับอาจารย์โจเป็นกำลังใจให้กับคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับอย่าลืมนะฮะช่วงท้ายไปดูการทำบุญเสริมดวงกันด้วยนะจ๊ะพุธกลางวันจ้าไปกันต่อนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับเรื่องงานครับได้คำว่าดีถีอุปสรรคมีปัญหาเกิดขึ้นงานประจำเหนื่อยครับระวังจะมีปัญหาระวังจะต้องทะเลาะกับคนนั้นคนนี้ระวังเรื่องเอกสารนะครับงานส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีครับ ต้องระวังหน่อยนะฮะการเงินดีจะมีทางออกในเรื่องเงินนะครับใครที่มีหนี้คงค้างก็จะได้รับการช่วยเหลือนะครับแล้วก็ลูกหนี้ครับลูกหนี้ที่ติดกันมานานจะมีข่าวดีจริงๆครับสำหรับเจ้าหนี้ครับส่วนเรื่องความรักครับคนโสดจะมีเกณฑ์ของการติดต่อพูดคุยมีเพื่อนแนะนำกันมาคนมีคู่จะมีการสื่อสารการเจรจาความรักจะดีขึ้นครับสุขภาพครับใครเจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายจะหายวันหายคืนครับเรื่องโชคลาภไม่ได้โดดเด่นนะครับชาววันพุธกลางคืนนะครับไม่ได้โดดเด่นนะครับแต่ลองดูครับเลขนำโชคครับได้แก่เลข8เลข7เลข4ครับขอให้คนวันพุธกลางคืนโชคดีดวงดีร่ำรวยครับต่อไปนะครับเป็นคนที่เกิดวันพฤหัสบดีครับคนพฤหัสนะฮะเรื่องงานครับถือว่ามีงานมีจ็อบสำหรับคนที่ทำฟรีแลนซ์นะครับจะมีงานเข้ามานะครับงานไม่ได้ใหญ่แต่ไปได้เรื่อยๆครับแล้วก็ลูกค้ายังอยู่ในองค์เกณฑ์ที่ดีนะครับงานประจำไม่ได้น่ากังวลครับธุรกิจการค้าการขายยังดีนะฮะเรื่องการเงินมีเงินเข้ามาครับนะมีเงินมีรายได้มีช่องทางใครมีธุรกิจเล็กๆน้อยๆค้าขายหรือว่ามีรายได้ที่2ที่3จะได้รับข่าวดีครับส่วนเรื่องความรักครับคนมีคู่ต้องระวังเรื่องอารมณ์ระวังมีปากมีเสียงครับคนโสดยังไม่ค่อยดีครับเรื่องสุขภาพแข็งแรงดีครับแล้วก็คนวันพฤหัสบดีมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์นะครับไม่ได้ใหญ่โตครับแต่ว่ามีโอกาสที่จะถูกหวยรางวัลเล็กๆน้อยๆครับเป็นโชคก้อนเล็กแต่ได้มานะครับเลขนำโชคได้แก่เลข8เลข7และก็เลข9ครับ789คือเลขนำโชคนะครับขอให้ดวงดีนะครับชาวพฤหัสไปกันต่อนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ครับเรื่องงานครับคนที่ทำงานประจำจะได้รับข่าวดีนะครับการงานในเดือนนี้จะมีความสุขมีความ smooth ขึ้นไม่น่ากังวลอย่างที่คิดครับธุรกิจการค้าการขายยังไปได้นะครับคนที่กังวลเรื่องงานในเดือนมิถุนายนนี้ครับวันศุกร์ครับยังไปได้ดีครับเรื่องการเงินครับต้องวางแผนหน่อยครับระมัดระวังเรื่องรายจ่ายนะครับชาววันศุกร์ใช้เงินเกินตัวเงินไม่พอใช้นะครับต้องระวังครับส่วนเรื่องความรักครับความรักเนี่ยคนมีคู่ช่วงนี้จะมีปัญหามีปากเสียงครับต้องดูแลต้องใส่ใจครับคนโสดยังไม่ค่อยดีครับเรื่องสุขภาพครับวันศุกร์ต้องดูแลตัวเองเหมือนกันครับโชคลาภไม่ได้เด่นชัดครับแต่เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้มีโชคนะครับคนวันศุกร์นะครับเลขนำโชคได้แก่เลข4เลข2เลข5ครับ425คือเลขนำโชคสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ครับไปกันต่อนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ครับคนวันเสาร์เรื่องงานค่อนข้างน่าปวดหัวมีเรื่องเครียดมีปัญหาเกิดความวิตกกังวลเกิดความไม่สบายใจนะครับธุรกิจการค้าการขายยังต้องอดทนใจเย็นๆระวังมีปัญหานะครับเรื่องการเงินครับช่วงนี้การเงินของคนวันเสาร์ไม่ค่อยดีครับแล้วก็สุขภาพไม่ดีด้วยนะครับเกิดความเครียดความวิตกกังวลหลายอย่างครับเรื่องความรักค่อนข้างดีนะฮะคนโสดมีข่าวดีครับแล้วก็คนมีคู่คู่ครองจะให้การสนับสนุนดีครับถือว่าความรักของคนวันเสาร์ยังคงดีอยู่นะครับเขาบอกว่าให้คนวันเสาร์หมั่นไหว้พระทำบุญขอพรนะครับในช่วงนี้แล้วก็สวดมนต์เป็นประจำนะครับโชคลาภนะฮะโชคลาภคนวันเสาร์มีโอกาสที่จะมีโชคนะครับถือว่าดวงหลายอย่างไม่ดีแต่เรื่องโชคค่อนข้างที่จะมาแรงนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ครับเลขนำโชคครับได้แก่เลข7เลข9เลข4เลข2ครับ7 9 4 2คือเลขนำโชคของท่านที่เกิดวันเสาร์อาจารย์โจขอให้คนวันเสาร์ดวงดีนะครับสำหรับการทำบุญเสริมดวงนะครับของคนแต่ละวันนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์กันเลยนะครับคนวันอาทิตย์ครับจะต้องทำบุญด้วยการถวายหลอดไฟ ถวายเทียนจำนำพรรษาครับก็จะเสริมดวงทำให้ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ครับดวงดีโชคดีครับคนที่เกิดวันจันทร์ครับทำบุญทำทานในวันเกิดตัวเองได้เลยนะครับจะเสริมดวงทำให้คนวันจันทร์เนี่ยมีความสุขความโชคดีครับคนวันอังคารครับต้องทำบุญกับคนสูงอายุนะครับบ้านพักคนชราจะเสริมดวงทำให้ท่านที่เกิดวันอังคารครับประสบความสำเร็จนะครับคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับทำบุญบ้านเด็กกำพร้านะครับวันพุธกลางคืนครับทำบุญบ้านเด็กกำพร้าเหมือนกันครับแล้วก็ทำบุญโรงพยาบาลด้วยครับคนวันพฤหัสต้องขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมองค์พระแม่นางจามเทวีแล้วก็พระแม่ลักษมีครับแล้วก็ทำบุญให้กลุ่มสตรีผู้สูงอายุครับคนวันศุกร์ครับทำบุญด้วยการไถ่ชีวิตโคกระบือครับและคนวันเสาร์ทำบุญกับบ้านเด็กกำพร้าและคนยากไร้ครับให้ทำบุญตามนี้ครับจะเสริมดวงทำให้ท่านทั้ง8วันเนี่ยดวงโชคดีมีความสุขความเจริญครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับดวงของแต่ละท่านครับอาจารย์โจขอให้ร่ำรวยมีความสุขมีความเจริญมีความสมบูรณ์ครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้อาจารย์โจต้องกล่าวคำว่าขอบพระคุณและก็สวัสดีนะครับให้ร่ำให้รวยครับสวัสดีครับ